สภาวะฉุกเฉินที่ต้องเรียกรถพยาบาลมา หรือโทร 1669 มีอะไรบ้าง มีหลัก 3 ข้อครับ คือ A B C A ก็คือ airway คือมีการอุดกั้นทางเดินหายใจ มีสิ่งแปลกปลอมอุดกั้น หายใจไม่ได้ เราช่วยแล้วมันไม่สามารถหายใจได้ 2 คือ B นะครับ breathing เกี่ยวข้องกับปอดครับ อาจจะมีสภาวะของปอดอุดกั้น หรือมีฝุ่นที่ปิดกั้นในท่อทางเดินหายใจของเรา สุดท้ายคือ C คือ circulation หรือการไหลเวียนโลหิต ก็จะมีเรื่องของหัวใจเราครับ เช่น หัวใจวาย หัวใจหยุดเต้น หัวใจเต้นผิดจังหวะ อันเนี้ยเราต้องเรียกรถพยาบาลนะครับ และไม่ว่าเราอยู่ณที่ใดก็แล้วแต่ เราสามารถโทรศัพท์เรียก 1669 รถพยาบาลจุดที่ใกล้ที่สุด จะรีบมาช่วยเหลือปฐมพยาบาลท่านณจุดเกิดเหตุนะครับ